และวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการ S เก้า คอนโดมิเนียมค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีเนื้อที่อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสาม ตารางเมตรค่ะ เป็นแบบ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องค่ะ คุณผู้ชมจะเจอกับโซนของห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะ ที่เขามี built-in furniture ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถมาจัดสรรเพิ่มเติมได้เองเลยค่ะ มาถึงที่โซนห้องครัวนะคะ ตรงนี้เขามี built-in ตู้ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดินถัดไปจากห้องครัวก็จะเป็นระเบียงนะคะ สามารถทำเป็นลานซักล้างได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการ S เก้า คอนโดมิเนียมค่ะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low rise นะคะ ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางรักใหญ่นั่นเองค่ะ และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่อำนวยความสะดวกหลายแห่งเลยค่ะ ทางห้างเซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะคะบิ๊กซีรัตนาธิเบศร์ค่ะ รวมไปถึงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์อีกด้วยค่ะ และภายในโครงการนะคะ เขาก็ยังมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ และระบบรักษาความปลอดภัยอย่างคีย์การ์ดเข้าออกอาคารนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาขึ้นไปชมบนห้องกันค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเลขที่ เก้าสิบหกทับหกเจ็ด ค่ะ ซึ่งอยู่ที่บริเวณชั้น สี่ ของอาคาร บี นั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีเนื้อที่อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสาม ตารางเมตรค่ะ เป็นแบบ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องค่ะ คุณผู้ชมจะเจอกับโซนของห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะ ที่เขามี built-in furniture ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถมาจัดสรรเพิ่มเติมได้เองเลยค่ะ มีทั้งชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็ชั้นวางของไว้ให้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดินถัดไปด้านในนะคะ จะเจอกับทั้งสองห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนตรงนี้นะคะ เขาก็มี built-in furniture มาให้อีกเช่นเดียวกันค่ะ สามารถย้ายกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งสองห้องนอนนี้นะคะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะคุณผู้ชม สามารถทำเป็นห้องสมาชิกภายในบ้านหรือว่าห้องลูกๆได้เลยนะคะ แล้วก็ภายในห้องค่ะ เขาก็ยังมีหน้าต่างบานใหญ่เอาไว้เปิดรับลมถ่ายเทระบายอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ มาถึงที่โซนห้องครัวนะคะ ตรงนี้เขามี built-in ตู้ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดินถัดไปจากห้องครัวก็จะเป็นระเบียงนะคะ สามารถทำเป็นลานซักล้างได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง สัมมากร S เก้า คอนโดมิเนียม โดยเริ่มต้นจาก เมกาโฮมรัตนาธิเบศร์บางพลู ขับตรงไป ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางรักใหญ่ แปด ขับตรงไป ประมาณ สี่ร้อย เมตร โครงการจะอยู่ทางขวามือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจทรัพย์สวยๆแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ทาง Facebook YouTube และ TikTok และอย่าลืมกับแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ ที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันนะคะ มีทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโด ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android ค่ะ ยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้